สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ ในช่อง Master Doughnut
กับช่วง React รำจ้า
ครับ React เราวันนี้เราจะไปกันที่
อืม
ขอนแก่น
แก่นอืม
นะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คือสินไซรุ่นที่รุ่นที่อะไรนะสิบห้าใช่ไหมสิบห้าปะจำไม่ได้สิบห้าละมั้งเออแล้วเป็นเป็นอะไรนะศิลปนิพนธ์
อืม อะไรแล้วอ่ะ อืม ค่ะ
เนาะมันชื่อการแสดงว่า
Cinderella Isan อ่ะ
โอ้ซินเดอเรลล่าอีสานมันคืออะไรเฮ้ยหมายถึงว่าแล้วมันชื่อโชว์ว่า
เอออยากดูอ่ะ
luck ไง luck โชค่ดีอะไรเงี้ยเหรอเออทีนี้
รักใช อืม แอลยูซี เค อ่ะ
ทำไมมันถึงจะเอาซินเดอเรลล่ามาทำในมุมมองไหน
นั่นสิ นั่นสิ
เออ
มันคือความโชคดีอะไรวะ
ไปดูเลยเพราะว่าไม่ไม่รู้ ไม่รู้
มั้งไม่รู้อ่ะปะไปดูเถอะ
ไม่รู้ ไม่รู้
Let's go มาขอ
มันมีเสียงอันเนี้ยเขาเรียกว่าเสียงอะไร แล้วก็ต้องแต่งอ๋อเหมือนเสียงนาฬิกาในซินเดอเรลล่าเที่ยงคืนงี้ไง
เออ
เออเลิศนางจีนใส่ส้นสูงทุกคน
นางจีนก็มา สาธุเกิดหาย
ปกติปกติเขาใส่สิ้นไม่ใส่ส้นสูงไง
อื ม
เอาทำไมตื่นเต้น เออนี่แน่
อัลเลิศ
contemporary หนึ่งแล้วชุดคลับคล้ายหม่อมเจียงคำด้วยนะ เหลือพาดสบาย
ว้าย
ชีวิตฉัน
อ้าย
แต่ก่อนนั้นเคยมีความสุขมากกว่านี้
ใหม่มาก
แต่ต้องคอยเก็บเอาความทุกข์ไว้ข้างใน บอกกล้าบอกไผให้ไผได้ฮู้
นี่แน่อินเตอร์มากโอ้ยชุด อันนี้มันหนุ่มนักเรียนนอกหรือเปล่า
นั่นสิ
นี่แน่
อืม ปีหน้า
ได้แต่ฝันว่าสิมีไผสักคน
โอ้ย
ซอยให้หลุดพ้น
ว้าย
จากหมองนี้
อีสานแบบสากลเวอร์
อ๋อเคยแอบมาดูอยู่นิดนึงอยู่
ถ้าโอกาสนี
อ่านมันให้มาดู
้ สิขอพรจากดวงดาว ให้ได้พบพ่อความหวังสักที เป็นอย่างชีวิตนี้
ฮะ
คือสร้างมาอยากลำบากแท้น้อ
เลิศ
เป็นดอกเลยล่ะมึงก็ยังมาไปตลาด
อืม
แม่
เลิศ
คันมึงมาไปตลาดส่งกูสิกินอีหยัง เดี๋ยวหนูจะไปตอนนี้ละค่ะ
<laughs> สินไปตลาด
เขียนจดหมายมาส่งเชิญชวนไปงานเต้นรำงานเลี้ยงจะจัดที่ปราสาทเจ้าชาย เอ้า เรื่องจริงบ่นี่ เรื่องจริงใช่ไหมที่เราจะได้ไปงานเต้นรำ
อุ๊ย
แม่คะหนูอยากไปงานเต้นรำงานเต้นรำของเจ้าชาย
โอ้ยอะไรใหม่ๆมาก
ว้ายจินดาเลล่าอยากสิไปงานเต้นลำบอกเบิ่งสารลูกเจ้าของเนาะ
อืม
ถ้าเธอไปเขาสิบ่หัวหน้าเธอตี หนูอยากสิฮู้ว่าเป็นหยังถึงต้องแกล้งกัน ขอพรจากฟ้าเมตตาฉันท
เลิศ
ี เฮ้ยเอ่ยก็บอกให้คักเนาะหนูก็แค่อยากจะไปงานเต้นรำ สาธุเด้อ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
อืม
ขอให้ผู้ข้าได้ไปงานเต้นรำของเจ้าชายสาทองสาธุ
แล้วมอขออ่ะ ชอบทำไฟเป็นสีอ่ะ เลิศ อันนี้คือชุดเต้นรำของสาวสังคมเหรอ
ใช่เต้นรำจ้า
เออเลิศ
ชอบอะเต้นรำแบบอีสานอะ
อ๋อ นางฟ้า
นางฟ้าไม่ทุนหัว แรงมาก
คือชุดนางฟ้าเหมือนเทวดาที่มันเป็นสีแบบนี้ไงอ่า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 
อ่ะอ่ะอ่ะมีย้อยๆมีย้อย
หูกแต้มไงเอา ไอ้พวกเท่าเอ้ย
ๆเสียงดังด้วย
อุ๊ย เอาทำไมมีหางนกยูงซินเดอเรลล่า ปัดเป่ารังควาน
ทำไมรถรถมันแปลกๆรถฟักทองแปลก
เออ เออ นั่นนั่น อืมแบบนี้ เออ ใส่สีฟ้าอยู่คนเดียวเด่นมากมั้ง
ๆไม่ยอมอ่านไลน์เขาใส่อะไรกันนะหนู
เออ เขาใส่สีบานเย็นกันหมดนั่น
เออ
เอาท่าเต้น อืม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 
อืม อืมอืม
เลิศนะก็ลมหายใจอยู่นะ
อืม การ์ดเชิญเขาไม่ได้บอกธีมหล่อนหรือไง
เออ
งานนี้เราเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายปะวะ
เออ รถฟักทองเหมือนรถส่งสการน่ะ
โอ้ยปรินซ์มา
เอา
เจ้า เจ้าเป็นไผ
เอา
เจ้าเจ้า
คือเบาแล้ว
นั่นแหละกำลังจะบอกว่าเจ้าที่พูดมานี่คือภาษาอย่างนะ
คันว่า
เออ
เจ้าเป็นเจ้าหญิงข่อยคือบ่เคยหูจักเจ้ามาก่อน
นั่น
อืม
เจ้ามีชื่อว่าจังได
อืม
ขึ้นนะ เจ้าที่ไม่ใช่แปลว่าเป็นภาษาสุโขทัยนะ
ใช่
เจ้าที่เป็นภาษา
หากความหั
<laughs> แปลว่าเธอ
กเป็นดังสายนาที
อุ้ย
สีหอบเอาใจ
ละครเวทีเวอ
ดวง
ร์
เออ
นี้ชุ่มช่ำเย็น
หากความหั
ว้าย
ก เป็นดังเหมือน
ไม่ไม่ออกเหรอ
จันทร์เพ็ญทอประกายให้เรา
ตรงเนี้ย
นั่นสิ
ได้เห็นยามฟ้า
เห็นถือไม้ตั้งแต่เริ่มละ
มืดมัว
นั่น
โอ้ความหักเป็นเช่นนี้หรือไร
เอาไปงานเต้นรำต้องพกไฟฉายเหรอ
จึงผูกใจ
เจ้าชายมีไฟฉายทุกคนเลยอ่ะ
สองเราเพียงพบกันบ่
ไปส่องกบเอาวะ
อืม
นานแรกเจอฝากดวงดาวจงเป็นพยาน
เลิศ
จันเจ้าเอ๋ยอวยพรรักนี้
follow เอง
อืม
สาบานต่อธรณ
จะมีไฟ follow ข้างบนนี่นะ
ี
อืม
สิหาเพียงเธอ
เจ้ามีชื่อว่าจังได
เอา
หนูซื้อหนูต้องไปแล้วค่ะท่าน
เกือบเสียบัดทีนี้
เดี๋ยว เจ้าสิไปไสเดี๋ยว
อ้าวเกือบเสีย
เดี๋ยวเจ้ากลับมาก่อน
ขอดูหน้าบอดี้การ์ดหน่อยสิ
โอ้ความหักเป็นเช่นนี้
จริงๆเขาห่วงไงก็ดึงไว้อ่ะ
หยุดหยุดหยุดก่อนตั้งสติก่อน
หรือไร จึงผูกใจ
อุ้ยจะทำไมหล่อจังเลยบอดี้การ์ดเนาะ
สองเรา เพียงพบกันบ่นานแรกเจอฝากดวงดาวจงเป็นพยานจันเจ้าเอ๋ยไว้พรรักนี้
เอา อืม
แม่แม่คาดสายตาเลยเนาะ
สาบานต่อธรณีสิหา
เอ้าสูตรเหมือนของพี่เลย
เพียง
<laughs> ปีก่อน
สาบานต่อธรณีสิตามหาเธอ จงตามหาหญิงสาวคนนั้น ไป
บรรยากาศดีหมดเลยอ่ะ หนุ่มมอขอนเป็นอย่างนี้นี่เอง
งานแต่งรำเมื่อคืนมวนมวนเด้แม่แม่เจ้าชายก็ล้อหล่อแล้วอีสิ้นมันไปใส่ซินโดเรลล่า
อืมอืม
ตัวเท่ากันหมดเลย เขาเก่งเรื่องเรื่องการจัดแถวแนวนี้เนาะ
ใช่กำลังจะพูดเลยว่ามองขอชอบจัดแบบเนี้ย
เออแล้วลายมันสวยเลยนั้นอ่ะ
เออ
เนี่ย ถ้าตัวนายลำทำไมจิ้มลิ้มทุกคนเลย
ฟังจงฟังให้ดี ต่อจากนี้บ่มีผู้ใดครองใจฉัน นอกจากเธอผู้เป็นแก้วตาดุจนางฟ้าลงมาคืนนั้น ที่เราเต้นรำด้วยกันในงานฉลอง บอกว่าเธอสิเป็นผู้ใดอยู่แห่งใดใกล้ๆบ่หวัน มีเพียงเธอผู้เดียวเท่านั้น
สูตรเทามานี่มาเอ้า เสียงในหัว
ผู้ที่สวมรองเท้าแก้วนั้น ไปทหารนำไปล่องบ้านคุณเบิ้งไป
คุณพี่ต้องใส่ชุดแบบนี้สักปีหนึ่งนะ
ก็ใส่แล้วไง
จงจงกระเบนไม่ไม่ต้องเป็นจงกระเบนไง
ได้ป่ะเนี่ย
สง่าราคีมาก
ราศีค่ะคุณพี่
ขึ้นกว่าทุกคนในโรงนะ
อืม
จะบอกก่อน
ขึ้นมาก
<laughs> โอ้ย โอ้ยตีนใหญ่มากหญิง
แม่ก็เอาน้ำติ
เออ
คงเป็นบุญที่ร่วมกันมาย้อนพลานำพาให้พบผู้เจ้าชายที่ฉัน
บุญอ่ะ แล้วนางฟ้าเอาชุดไปหมดแล้วทำไมไม่เอารองเท้าอีกข้างไปอ่ะ นางฟ้า นิยายเวอร์
หาของฉันและท่านชาตินี้งานเต้นรำที่ราชวังใต้แสงจันทร์เพ็ญ แม่ทูลหัวท่านคงเมตตาเทวดา
แล้วแดนเซอร์อุ้มโชว์เนาะแบบไม่ทิ้งเลยอะ
อืม
แสดงไปกูจะรำอย่างเงี้ย
ชาตินี้ ให้ฮักสองเฮาเป็นนิยาย
ว่ะไทยบ้านหนึ่งไทยบ้านสอง ไทยมุง อีสานก็มุง
โอ้ยละแม่นนอ
อุ๊ย
วาย
แฟน หักสายแน
ท่อนในติ๊กตอกที่
่
ใช
ได้ยิน
่
มันมาจากอันนี้เหรอ
เจ้านอกเขา
โอ๊ยขนลุกเลยพอได้ยินอ่ะ
มาใส่
ไม่เขาตัดใส่อีพวกสาววายอ่ะเขาตัดใส่เลยนะ
มา มา ใส่
อี บี แอล อ่ะ
เป็นเจ้าหญิงนี่ละแม่นของอา
เอา อายเนี่ย
ย สาแล้วจังแม่นสุข
อ๋อ
ข้ารำป่านน้ำอ้อยย้อยคนบ่สวยคือน้องนี่นา
อุ๊ยท่อนนี้เลิศมาก โอ้ย
ละนาคนงามเอ่ย
อืมเสียง
บอกคือเลยว่าสิมาได้สอน น้ำอายนั้นบ่าวพี่สา
มันบ่สายดอกน้องเฮาของเคียงกันหักห่วมแล้วนอพะนางนอสองคนเฮาก็ได้มาก็รวม ห่วมสร้างอยู่น้ำกัน ให้นิรันดร์ยาวมัน พันปีนั้นยาได้ลายฟ้าบ่ง่ายไว้ดินทรายบ่ปี
หินอยู่น้ำลอยขึ้นสู่ฟ้า
มาปงเขาก็บ่ลืมนางนองมีหักเขาสองก็พอแล้ว ก็พอแล้ว ต่อจากนี้ จะเป็นเรื่องราวของเรา ให้ดวงดาวพราวแสงอวยพรรักนี้
มีเธอเป็นเจ้าชา
อุ๊ย
เจ้าหญิง
ขนลุกกลางแต่แถว
โอ้โห
เคียงคู่นิรันดร์
โอ้โหช่องไฟ
แค่เธอและฉัน ตลอดไป
เลิศไฟไหม้วังแล้วนั่น เลิศมาก
อะไรใหม่ๆเจอได้ที่มอขอ
เออ ชอบการแบบ ผนวกวัฒนธรรมเนาะ
อืมทำได้ไงเนาะเก๋อะชอบ
เออ มันสำหรับพี่มันแปลก
อืม ไม่เคยเห็น
พี่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หรือไม่ได้สังเกตก็ไม่มั่นใจแล้วกันอะแต่ไม่เคยเห็นหรอกในความรู้สึกอะ
อืม อืม
ที่แบบเอาความเป็นสากลมาใส่แบบ
ใช
อี่สานอะ ส่วนอีสานก็หยิบนู่นหยิบนี่ฮูบแต้มฮูบอะไรใบลงใบลานอะไรอะไรต่างๆใช่ไหม
เออเอาจริงๆการการแสดงแบบร่วมสมัยแล้วอะแต่แต่สิ่งที่นำเสนอมาคือความเป็นอีสานอะ
อืม เออ
งง
แต่ใส่ sound หรือว่าสากลเข้าไปอยู่เนาะเออการร้องหรืออะไรต่างๆแต่แบบ
เออ เล่าเป็นอีสาน
เออแต่เราเป็นอีสาน
อืม
วิถีชีวิตของคนอีสานหรืออะไรต่างๆที่จะแบบ ใช้ภาษาอีสานในการสื่อสารกันเอาอีนางซินไปตลาดหรือไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
โอ้ยแล้วแม่นนอแฟนพี่ได้ยินบ่อยมากนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นอันนี้
เลิศเนาะ
เลิศ
อะไรใหม่
อืมเข้าใจแล้วทำไมถึงขอให้ดูแบบจริงๆแบบคนขอมา
ๆอืม
หลายคนอยู่แล้วอะไรก็ถึงคิวละ โอ้ยตื่นเต้นน่ะ มีอะไรแปลกๆอีกไหมทุกคน
ใช่
เม้นมาเลย
เอามาได้เลย
เออ ชอบอะไรแปลกๆ ใหม่ๆอ่ะ เออ
อืม
แต่ก็อยู่ในศิลปะนิพนธ์อะไรต่างๆ โอเคหมดเลยนะ อืม ดูได้หมดแหละ แต่ว่าย้ำอีกหนึ่งรอบก็คือรอนิดนึงอืมโอเค
เวลานะจ๊ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มี
ไม่มี
อืมสมบูรณ์แบบละเออ
ก็เก็ตแล้วว่าทำไมมันเป็นรักเออโชคเออโชคดีโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ โชคดีไง โชคดีที่มี ฉันดีใจที่มีเธออืม เลิศ
ปัง
ปัง ไป
ไปค่ะหมายถึงหมายถึงไปไปหาอะไรกินหิว
เจอกันคลิปหน้า อ๋อ อุ๊ยหิวอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วว่า
วันนี้กินสองรอบเอง มันมีคนกินสามสี่รอบแล้วอ่ะ
ไม่จริงเพิ่งกิน
อืม ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ